แม่เสื้อแรกป่ะนี่
ค่ะ
เสื้อแรกป่ะ
เออครั้งแรกครั้งแรก
<laughs> อย่าลงหน้าเลยอย่าลง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ยูวาย นะครับก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมา พาแม่ผมนะไปขับรถแต๊กนะครับทุกคนคือแม่ผมนี่ไม่เคยขับรถแต๊กเลยนะครับ ก็ตั้งแต่เป็นสาวแล้วก็เป็นแม่ผมนะครับเขาก็ไม่เคยขับเลยนะครับผมถามเขานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะชวนเขาไปขับรถแต๊กนะครับทุกคนตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่ นี่เดี๋ยวเราไปดูครับว่าแม่ผมว่าจะขับรถแต๊กได้หรือเปล่านะ มันจะฮาแค่ไหนมัน จะเป็นยังไงก็จะลงนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับออกมาจากบ้านแล้วนี่ เนี่ยแม่ผมนั่งอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวเราจะให้เป็นคนขับนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารอชมเลยเดี๋ยวผมเปิดตัวแม่ผมนะ ว่าแต่การแต่งตัวแบบเฟี้ยวขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ พร้อมแล้วนะครับคือผมแต่งตัวจับแต่งตัวแม่ผมเองเลยนะครับนี่อย่างเฟี้ยวคือแม่ผมไม่เคยแต่งตัวอย่างนี้เลยนะ แบบนี้ไม่เคยแต่งตัวเลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันครับว่าแม่ผมจะขับรถแต๊กได้หรือเปล่าแม่ให้ขับรถแต๊กบ่
ฮะ
เคยขับรถไถบ่
อ๋อ
บ่เคยครับ
บ่ค่อยครับ
ไปเดี๋ยวเราไปรอดูกันครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อกำลังใจให้แม่ผมด้วยนะไป พร้อมกันหรือยังทุกคนไป ใส่เกียร์
ไหน
เดี๋ยวใส่เกียร์ให้ใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ นี่ หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนหน่อย นี่บอกเลยอย่างเฟี้ยวนะขับได้อยู่ ขับได้ป่ะนี่ นี่เฟี้ยวผู้หญิงก็ซิ่งได้นะทุกคน นี่ ซิ่งนะซิ่ง อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกเลยที่เขาขับรถอีแต๊กนะครับเขาไม่เคยขับรถอีแต๊กเลยนะ แม่เทื่อแรกป่ะนี่
ค่ะ
เทื่อแรกป่ะ
เออครั้งแรกครั้งแรก
<laughs> อย่าลงนาเลยอย่าลง อันนี้ขับรถไถเป็นเทื่อแรกเลยมันบ่
ค่ะครั้งแรกเลย
เทื่อแรก
ครั้งแรกเลย
ดูเก่งแขน ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นท้ายอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับผมไม่กล้าใส่แรงกลัวแม่แบบคุมแขนไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะสะบัดแรง ไป นี่อย่างฟิน ได้อยู่ดิได้อยู่ดิ เกียร์สองบ่ เกียร์สองบ่
บ่เกียร์ข้อเกียร์สองไว้โพด
เร่งเครื่องแน่เร่งเครื่อง เอาแรงขึ้นแรงขึ้น อันนี้แรงขึ้นนะครับ นี่ ก็จะได้
หนัก
ฮะ
เออมันหนัก
หนัก
มันหนัก
ไปครับไปนี่ ครั้งแรกเลยได้ดิ ว่าแน่ว่าก้าคนดูแน่ ยกนิ้วแน่ ดี <laughs> อยากหัวเลย ครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรก เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นโค้งนะครับเดี๋ยวเราลองปล่อยดูว่าแม่จะเป็นยังไงนะครับ ทุกคน เงียบไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแอบตามหลังไว้ เรามารอดูกันครับว่าถ้าแม่ถึงโค้งเขาจะกล้าเลี้ยวหรือเปล่านะครับ เขาไม่กล้ากำเบรกเลี้ยวนะ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงโค้งแล้ว ดูเขาเลี้ยวเป็นนะทุกคน เขาไม่ได้กำนะเขาเอามือดัน คือแบบเอามือดันได้ นี่ อย่างซิ่งอย่างซิ่ง เกียร์สองเลยเกียร์สอง อันนี้เป็นเกียร์สองนะ แรงขึ้นแรงขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวข้างหน้าเป็นหลุมนะครับเดี๋ยวเราค่อยเร่งเร่งอีกทีนึงมันจะเป็นหลุมน้ำตรงนี้ แม่ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะคือวันนี้ผมแบบบังคับเลยนะ บังคับพามาถ่ายนะครับมาลองขับรถอีแต๊กดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อแรงขึ้นแรงขึ้น ถ้าขับเกียร์สามนี้คุมไม่อยู่แน่นอนนะครับทุกคนดูจากเกียร์สองแล้วแขนเราก็แบบไม่ค่อยมีแรงนะครับเราก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองพอ ชิวๆนี่ชิวๆ ว้าได้ถูก บรรยากาศก็ดี ดูเมฆดูเมฆข้างบนนะ นี่ โอ้เมฆสวยว่ะ <laughs> โอ้คลิปนี้ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรผมคิดว่าแบบแต่แบบแม่เขาจะแบบ sensitive แบบในการตื่นเต้นอะไรนิดหน่อยนะดูนิ่งนิ่งนิ่งเลยนะ นิ่งมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคไหมเดี๋ยวเราไปสอบถามเขาหน่อยนะว่ารู้สึกยังไงนะครับ โอเคนะครับทุกคน จบง่ายจังวะ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะจบเพียงเท่านี้นะครับ